สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับครับเข้าสู่ช่องวิตาหกล้อซิ่งครับ เรามาซื้อทรายครับตรงนี้ครับ ไม่รู้ว่าเขาจะขายให้หรือเปล่าครับ <laughs> มาเจอก็จอดเลยครับ สุรินทร์สมบูรณ์ดี มี140อยู่แล้วก็เจ้า200ตัวหนึ่งครับ มาจอดนี่ไม่รู้ว่าเขาขายหรือไม่ขายนะพี่น้องนะเฮ้ย เดี๋ยวให้ไปถามดูก่อนครับ เสโดมครับ รถหล่อแห่งดงรักก็มาครับ ส่วนข้างหลังครับน้องน็อต ไอ้นายน็อตก็มา โอ้มีแต่รถไฟเลยครับ มีแต่ไฟเยอะๆเลย เอาจังไดเขาขายบอลโลเปะ ก็ไม่ได้ใส่ไปเยอะนะครับ ใส่คันละนิดคันละหน่อยไป น่าจะใส่ปูนไม่ได้หรอกมั้ง ที่จริง พี่วุฒิว่าจะเอาเจ้าคุณทองนี่ใส่ปูนนะครับ น่าจะไม่ได้แล้วแหละ เพราะว่าเรามาเมื่อกี้ ฝนตกครับ กว่าจะไปถึง เผื่อฝนตกอีกก็เรียบร้อยครับ เจ้ายักษ์ก็มาครับ เจ้ายักษ์ น้องนนท์มากับจันชูครับ วันนี้บริษัทดินด่วนก็มา2คัน รถทีมงานอีสานใต้ก็มา ตอนนี้อยู่นี่3คันนะครับ เอามาจากอู่1คัน แล้วก็ รถลูกค้าอีก2คัน ไม่รู้ว่าใครจะมาสมทบอีก โอ้เสียน้อยครับ เสียน้อยก็จะมา เสียน้อยกับเสียโอนก็จะมา เป็นไงเนาะเขาจะขายให้บดอ เขาว่าไง โอ้ยยางมาทางพี่ อ๋อเขาไม่ขายนะ อ๋อเขาไม่ขายครับ
ที่เลยมา ไอ้ตรงที่เลยมา
เขาไม่ขายครับ เขาไว้ผสมปูน เพราะว่าเขาน่าจะเป็นบริษัทรับเหมานะครับ ไปสังขะเลยจะได้ใกล้ได้ไม่ต้องแบกไปไกล ไปนู่นเลยงั้นนะไป โอ้ ไม่เอาครับเพราะว่าเขาไม่ขาย <laughs> เราไปซื้อข้างหน้าครับเพราะว่านี้เขาเอาไว้ผสม งานรับเหมาเขาละมั้ง หน้าตาบดีเขาเลยบ่ขายสันเอาวะ <laughs> เอ้ย เล่งไปทางไหนแก้ว ถอยต่ำกันเองด้วย เอาเดี๋ยว <laughs> ไอ้หมอนี่คือนาถอยหลังอยู่นี่แหละ ไปครับเดี๋ยวเราไปซื้อข้างหน้านู่นแหละ ตรงนี้ เขาเอาไว้รับทำก่อสร้างเองครับผมไม่ว่ากันครับ เรามาถึงปั๊มปตท.สังขะบ่ฮึ แม่นบ่ เรามาถึงปตท.สังขะครับโอ้ ใส่อีกขั้นนั้นว่าถ่ายอยู่นี่ จอดแอบกันครับเกี่ยวบ้านนี่ จอดอีกแล้วครับ เอามาทางนี้เอาทางนี้ รับรองมานี่ ภายในมือนี้มันต้องหอดละ <laughs> จอดชืบ มึง เขาปั๊มอีกแล้วโอ้
เมียข่อยจับกับเมียข่อยครับ
ใส่เมียใส่
เมียข่อยทำงานอยู่นี่แหละ
แค่นี้ใส่ ทัวทีมอีหลีหลายคักเนาะ อะไรครับโอวีเลิฟเติมน้ำมันอยู่ครับ อันนี้เขาอยู่ปตท.ไหนสังขะบ่
ปตทสังหา
เอาใส่ขั้นนั้นคือว่าจอดถ่ายอยู่ปตท.สังขะวะ
ปตทคุณหรือเปล่า
คนละปตท.บ่
แม่
ใส่ผู้สาว
บอกมาแม่
เฮ้ยออกมามีเอาอีกแล้วครับเสี่ยบอย ฮะ ใส่ผู้สาว
เดี๋ยวขายของอะไรเหรอ
เอาเขาบ่มาซ้ำ
มาบอกมา
ฮะอู้เสี่ยบอยพวกแม่นธรรมดาครับหม้อสังขะมีผู้สาวอีกนะอู้เกมวะนี่ ฮะ บ่เกมนะ โอ้เอาแล้วครับบ่เกมเฮากับเสียให้เกมครับ
ไอ้บ่ได้
ใส่ เอิ้นมาเบิ่งเอิ้นมาเบิ่งโตมันดู คุณแผนนี่ลีวะเสี่ยบอยเนี่ย ฮะ โอ้บ่ธรรมดาอีหลีครับ เขาไปนำบ่นี่
บ่ได้ไป
ฮะ บ่ได้ไปจ้อย ไปแล้วครับไปแล้วครับไม่ธรรมดาเสี่ยบอย ไปนำเลยปะ อุ้ย เฮ้ยเอารถไปเติมมันก่อน เอ้ยเอ้ยแก้ว โอ้ยยังดาวผู้สาวต่อยเลยครับ โอ้สุดจริงสุดจริง พี่ น้องพี่ทำไมเจ๋วแท้ โอ้ สุดยอดเลยอ่ะเนี่ยมีสาวอีกแล้วอ่ะ ต้องขับรถไปให้เท่าแก่ขับรถไปเติมน้ำมันให้ครับ โอ้ เขาบกสทุกบกสเลยครับ เข้าทุกบกสครับ
สถานีก่อสร้าง
เข้าทุกสถานีเข้าทุกบกส พี่เลิฟแล้วเราจะไปเอาทรายอยู่ไหนนี่
ดูเรา ไม่คือถามของเขาตอนนู้นใกล้ๆผมมีบอก
ตัวท้ายจะไม่เหรอ
สิดดม ดม อยู่พุ่นเขาว่ามีหมอทรายอยู่แม่นบ่
แม่นะเอางูหรือมั้งมันต้องไปใกล้ๆ
นั่นแหละ
นี่ว่าเอาตรงนี้
นี่เราอยู่เขาเรา
ใหญ่ครับใหญ่อยู่
ไปเข้าเอาตรงนู้นกันมามั้ง
เออไปเอานู่นแหละ
ทำไปก็ดีเลยเดียวเลย
เราจะได้ไม่ต้องแบกไปไกล
ยางนะยางหน้าเรานะ
ยางหน้าเราเก่านอกเลย เดี๋ยวไปหมอบอยู่กลางทางก็เรียบร้อย แม่เสียบอยไม่ใช่ธรรมดาว่านี่มีสาวอีกไหม
เอาเสื้อส้มใช่ไหม
เสื้อสีแดงๆอ่ะ
เอาว่าจะติดตามเดินตามกัน
โอ้เสียบอยไหม
สาวเขา ที่เช้า
สาวเขามีทุกที่เลยไหม งู เห็นไหมพาสาวเขาจะเป็นหนูใช่เท่าแก่ไปเติมมันเสยเลยป่ะ <laughs> เจ๋วปะล่ะ
ทำได้ไหนใจเรา
ไม่ว่าดู น้ำมัน เติมถังใหญ่คือเติมไม่ขึ้นเลย
ถังใหญ่เติมไม่ขึ้น หยุดบับแล้วครับ ดมเปิดไฟดู แจ๋ว ฮะ เฮ้ยเฮ้ยแก้ว
เหรอ
นี่
ยาว
เฮ้ย นู่ไปแล้วดู
เดี๋ยวนี่ก่อน นี่ก่อนนี่ก่อน
เอาดีกัน
ไหน คนไหน
โอ้
นี่นะ
บอกเลยว่าสุดจัดนะพี่น้องนะ
มาไงวะ
โอ้ เจ๊บอยนี่ลูกน้องพี่นี่ไปไข่ไว้ทุกที่เลยเนาะ
โอ้ ตกอะไร
รถไอ้ยืนพื้นอะไร
คุณปรามอยู่
มันปรามเขา ถังมันใหญ่
ถัง200 ลิตรเนาะ
ถังมันใหญ่เนาะมันใส่1,500มันก็เห็นเนาะ
ได้ไหม
ได้
ถัง200 ลิตรเราเคยเหลือบ่
1,500ไปกลับได้อยู่
เออได้
เยอะ ถ้าไปกลับไม่ได้สิได้สิ
ได้หมดอ่ะ
เอาไปเอาทรายตรงไหน ไปเอาที่นู่นเลย ไหน ไปเอาที่ไหน
ระบบรัฐ แบบเร่งด่วนครับ ทำเพิ่งเสร็จ อู้
ไปเอาทราย ผมจับหรอ การจอบเดี๋ยว
ไปเราไปเอานู่นแหละ
เรือมาปะ
ไปเดี๋ยวกว่าจะถึงอีก ไปเอาไปต่อครับไปต่อ โอ้ยโอ้ยไงไปนะหมอ <laughs> มาขอขี้ค่ารถดอก ไปเดี๋ยวเราจะออกไปเอาทรายครับเพราะว่าซื้อตรงนี้เขาไม่ได้ขายครับ เดี๋ยวเราก็ไปเอาหมองอื่นครับ ว้านนะ
เลย
ไปเลยวะ <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปจอดถ่ายอยู่ไหนก็ได้ถ้ามันออกมาเราค่อยออกไปก่อน ต้องรอกันก่อนครับยังไม่ครบครับ ออกมาจากปั๊มยังไม่หมดเหลือ ใครว่าเหลือพี่เลิฟยังไม่ออกมาครับ ต้องรอออกไปพร้อมกันจะได้ไปเอาทรายครับ โอ้โห อ่ะก็เดี๋ยวรอครบกันก่อนนะครับ นู่นไปเริ่มมาเลยเดี๋ยวจะไปเอาทรายครับ เดี๋ยวรอติดตามกันคลิปหน้าแล้วกันครับผม คลิปนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนครับสวัสดีครับ